ใส่แน่
ฮะ
ใส่แน่
เป็นนี่ยัง
โอ้ย
ตัวเอียงอะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลีดีปะนี่ก็ยังเห็นอยู่เนาะ
เอากูว่าแม่นหนูผู้ว่าแม่นตีเบิ่งไปจังนึงคือกบใช้ย่ออยู่ใบลอตเตอรี่นี่ล่ะ
คนเนี่ยนี่คนคน
เอา
ฮะ
โคตรพนะ
คน
เป็นคนอยู่ที่ไอ้ตอง
คน
ไปไปไปเขาไป
โทษนะจ้า
ครับ
เอาเบาได้อยู่เบาได้
เอา แม่นเป็นคนอีหลีบ่เนาะ
กับคนอีหลีเนี่ยแหละครับมีผู้ดังสองหูคือกันเดียวครับ
เออ
มี ออกมาจากปองไดเนาะคือเป็นคนจังสี่วะ
อันคนอีหลีละวะตี
ออกจากฟองจะไหนว่ามันจี้โปมฮะ
คนอีหลีละวะตี
คนอีหลีครับผม
เบิ้งกูบ่ทันได้มั่นใจปานใดดอกให้ซูนเบิ้งก่อน
เอ้าอาซูนเบิงนี่
<laughs> คนอีหลี
แม่นบ่
เออ
โอ้
เอา
นี่บ่เนาะเพื่อนว่า
แม่น มี
เอารุ่นนี้
ใหญ่
เอารุ่นนี้
เฮ้ย
เอาดิ
อยากเข้ามาไกลปานนั้น
เอา ที่ย่านข่อยเฮ็ดหยังแล้วเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
นี่แบบนี้
ถามเล่าเบิงคักๆว่าเล่าซื้อหยังไอ้ลุกขึ้นมาก่อน
เอื่อยเจ้านั่นแหละเอื่อยไงกว่าโมไปถามเบิ่งขนาดไอ้
นี่
ดีๆบ่ครับ
โต้ง
ยะสว่าจะสันนัสีต่อคันว่าคนคักๆนี่ให้ถามเนี่ยว่าชื่อเสียงเรื่องน้ำ ว่าจังไดนี่มาแต่ใสไปจังไดมาจังไดนี่
แม่น มีซื้อบ่นี่
อยากถามก็ถามตัวเจ
เจ็บนะ คุณเธอ จังสันนัสี
ครับ
ซื้อว่าจังไดก็ว่า
ตัวผมนี่ซื้อกาดำครับเจ
กาด
โอ้
ซื้อกาดำครับ
เป็นซื้อกาดำตัวเอื่อย
เอาซื้อยุขางถาดมืดว่าอยากไปยังคือว่าไปเอามาตัง
เอามันกระซ้ำเพื่อนละเนาะ
กาดำพะนะ เว้ย
คือกาดำนี่แหละมันยังมีเอกลักษณ์บ่ซ้ำผู้ใดสันเด้
ถ้าว่ากับมวนเด้อนะละ
ำเราก็เบิ่งทรงเป็นคนตลกดีได้เนาะ
เออ เป็นกองจองแกงอยู่
เอาจังซี่
เอาจังไดล่ะ
พี่ละน้อยกับพี่ไอ้โต้งนี่
ไม่หยัง แม่
ไปตามย่ายามาไป
เอา
เดี๋ยวรุ่นนี้น่ะสิขอเว้าน้ำเพิ่นสากร
แม่จังสั้นแล้วมันคือว่าไปเองสนารุ่นนี่แม่
สิได้ถามว่าเพิ่นมาแต่ไสไง
มึงบ่ยานตีมึงสิมาอยู่ผู้เดียวกับผู้สอนร่อนไส้คนต่างดาวต่างมนุษย์จังสี่ไรจังใด
แม่น
โอ้ย
บ่น่าไว้ใจ
รุ่นนี้บ่ยานดอกเพิ่นก็เป็นคนคือกันนั่นละ
แม่ราคาบ่ให้ยาน
อุ้ย
เดี๋ยวรุ่นนี้สิถามเพิ่นเองว่าเพิ่นมาแต่ทางใด
ดอก
บุยนี่มาบูเถอะ บูแล้วว่าแล้วยังคิดจะเกี่ยวมา
ไปก็ได้ดอกซัน
มึงอยู่ได้นะ
อยู่ใดใจโต้ง
เออมา
ไปไปไป
อย่าเฮ็ดหยังเขานะ
นั่น ไปไปไปหายาไป
จงไว้ให้เอื่อยน้ำนะ
เอา
นั่น
เรื่อยก็ได้
ไปแล้วนะ
โอ้ยจะเป็นไปยากไปซ่าเนาะ
ไอ้ว่าไอ้ซื้อกาดำแม่นบ่
แม่นเราละ นี่แม่น คุณหนูรุ่นนี้บ่ครับ
รุ่นนี้เองจ้า
โอ้ย ยาผมเบาถึงบ่อยๆครับผมปาด
ย่ายานั่นบ่
แมน
เป็น
ผม
รุ่นนี้คือว่าเคยเห็นหน้าเห็นตาอายเลยเป็นป้าแต่ทางใดเนาะจ้า
ผม กาดำกาดำเดินทางมาจากไกล ได้มาอยู่กับ ได้มาอยู่กับยาเฝ้าสวนนี่ละขอเพิ่นอยู่เพิ่นก็เลยให้อยู่สนี่
รุ่นนี้เราถือว่าถือสตากับเพิ่นเหลือเกิน
คือเขินแท้เนาะเป็นจังใดเนาะบัดนี้ ลานางเอ๋ยพี่ได้มาพบน้อง แม่รูปของผู้งามหลาย หัวใจใจ คือจังถือผีสิง
คือว่าจังสันเนาะ
ทำคะนิ่งบ่มีเวียน นับแต่ไก่กันแล้วเข้าเดียวปานฟ้าพาง รุ่นนี้เอ้ย พี่ไม่เรื่องสิบอก
แมันมีหยังสิเว้าจ้า
กลางขึ้นมาอยู่บ่ได้คือไฟไม่จีเผา
คือปากหวานแท้เนาะคนนี่
พี่อยากบอกว่า พี่ขอบอกฮักเจ้า
หืม สิมาบอกหักจังไหนว่าแต่เคยเห็นกันวังหนึงนี่แหม่
เอา กับคนหักคนมักเนาะ อยากมาเราเที่ยวหา รุ่นนี้
เป็นอย่างจ้า
ไอ้ขออันหนึ่งได้บ่
ขออันใดให้กาด
ขอจอมใจมาเป็นคู่สอน สิได้บ่
ำว่าเป็นครูจังไหน ว่าท่านได้เว้าได้จาหยังกันอยู่สิมาเป็นสู่เป็นแฟนจังไหนไอ้กาดำ
เอา เป็นหยังสิว่าได้เนาะแต่หักก็ยังหักกันเลยแหมเขาเรียกว่ารักแรกพบ <laughs> รุ่นนี้ รับรักไอ้ซะรุ่นนี้เนาะ ลานางเอ้ยรับรักแน่แม่คนดี ต่างให้ชายหนออยู่ได้ที่ตายข้าง กันห่างนาง รุ่นนี้ ได้บ่เนาะรุ่นนี้ได้บ่
กาดำเอ้ยเจ้าผู้สู่ต่างแดนเจ้าผู้เป็นต่างบ้านสั่งมาวานขาลมไหล แนวน้ำชายคืองูพิน
เอา
ย่านตะลวงให้สวงช้ำ
กาดำเด้นี่บ่แม่นงูพิษกาดำ
คุยนำกันบ่ทันพอสิลงลินย่านคมคายมาลายลง
กับคนมันมักเนาะเฮ็ดจังใดซั่น
ย่องให้อายหลายทอดเจ้า หาลมเบา สั่งเลือนคน เอ่ย นี่น เว้าอยู่นี่นะสิมาขอเป็นสู่เป็นแฟนได้จังไดไอ้กาดำ
เอา
ไอ้ตรง
เฮากับหัวหัวแต่หัวจากกันนี่แหม่
โดนเติบแล้วได้เอ่ย
หูบ่ ว่ารุ่นนี้น่ะเป็นผู้หญิงในฝันของไอ้กาดำเลยเด้
โอ้ยมันสิดีบอยกาดำกันเฮาฮับ หักไอ้กาดำไปแล้วนั่น
อืม รุ่นนี้
ว่าเอาแล้ว
เอาคือฝ่าเขามาเถอะเจ้าเนี่ย
โอ้ โมเมนต์มันแตกสีดำใส่ละตีรุ่นนี้ จังไดจังมาอยู่น้ำผู้สอนร่อนไส้โดนปะนี่
เอ้ยก็เว้าไป
เดี๋ยวนี้น่ะเสด็จพอเป็นห่วงบ่ย่านเสด็จพอส่งพักกริวสันติเฝ้ากลับถอเฮานั้นหิวเข่า
อาสันเดี๋ยวจะเข้านึงเด้อ
เนี่ย
ไอ้กาดำ
ว่าจังไดรุ่นนี้
ติดใจยังบูเอื่อย
ฮะ
เผาเรื่อง หักนะรุ่นนี้กับ มีใจให้อายอยู่ดอก
อืม โอ้อยู่นี่ รุ่นนี้ก็ไม่ใจง่ายคือกันติ
แม่ละละจ้า
ได้ผลพี่น้องได้ผลได้ผล
ไอ้กาดำ แม่นไอ้กาดำหักรุ่นนี้อีหลีบอ
ใส่ไอเฮ็ดแนวใดรุ่นนี้
ท่านไอ้กาดำเฮ็ดหักรุ่นนี้อีหลีนะก็ไปขอกับเสด็จพ่อของรุ่นนี้เด้อ
ไปขอ
ไปขอกับพ่อพญาพุนา
แม่ละละจ้า
ว่าแต่สิให้ ไอ้กาดำไปหรือ หรือให้ยาไป
ไอ้ยามากกะไทย
ให้ยาเนาะมันจึงจังหนาเสื้อถือเนาะหลานเนาะ
มันลึงมันลึงกันอยู่ดอก
แต่ว่า ขั้นยาขั้นยาไอ้กาดำไปขอนี่ ยาไอ้กาดำจะบอกข้อขาดทีหลารุ่นนี้
อายอย่ากังวลใจไปเลยจ้า
ไอ้มาคืดยากเถอะ
เสด็จพ่อน่ะเพิ่นพระไทยดีตัว
แม่นอยู่บ่จังสันล่ะรุ่นนี้
ก็ต้องให้เฮาได้ฮักกัน
แม่นแล้วล่ะคันความหักเข้ามันดักแน่นนี่
โอ้ เป็นทหารบ่อยู่แล้วล่ะไอ้โต
รับรองว่าเฮาสิสมหวังแน่นอนไอ้สิพยายามเด้อรุ่นนี้เด้อ จัง <laughs> รุ่นนี้ ไอ้ห้อยพวงมาลัยมาเนี่ย เพื่อสิให้รุ่นนี้ได้เนี่ย
อันนี้สิให้รุ่นนี้มันบ่
แมน
มีหอยพวกมาได้พอไว้ตรง
อยากให้รุ่นนี้ไปเบิ่งเวลาคือทอดไอ้กาดำรุ่นนี้กับเบิ่งพวงมาลัยนี่เด้อมันบ่แม่นพวงมาลัยธรรมดาเด้รุ่นนี้เบิ่งดีๆ
โอ้ป้า
คือสีแหล่แท้
เด้อ มันซ้ำมันซ้ำ
พอเป็นอย่างเนาะจ้า รุ่นนี้น่ะดีใจเด้ที่อ้ายน่ะให้ของกับรุ่นนี้แบบนี้น่ะเอาไว้มารุ่นเฮาจังมาพอกันไหมเนาะ
ไอ้กาดำก็ดีใจขึ้นกันละล่ะ
ไปจ้า
อย่าสุบอกกระโดดปะนั่นกันมากกันห้ากันอีหลีก็ฟ้าวไปเถอะไป
อันนี้พอมาเห็นมาสิเดือดร้อน
ฮะ
ไปเขาออกเดินทางกันเถอะ
ไปเอื่อยไปล่ำปิดแน่
อีสิแตกเงี้ยวสิเฮียไป
เขินติ
เคยย่านเคยได้ญาติไอกาดำน้ำ
เสด็จ เสด็จพีโอเค
พี่น้องเอ้ยรุ่นนี้รับรักไว้ให้กาดำไปสู่ขอเท้ากาดำบรี่ล่อสิไปขอรุ่นนี้น้อง ส่วนว่ากาดำเท้าเป้าไปตกแต่ง ว่อนให้ยาย่ายเจ้าไปขอเจ้าผู้ซื้อรุ่น
อ่ะพี่น้องเตย และตราบได้เดือน ยังใส่แจง สำหรับคนสีแดงยังคือเก่าสีดำเนาะ ความในใจอายสงข่าวบอกให้สาวเด้อรับรู้เป็นคน หูดอกดังเดิม ขันย้ำเงาเจ้าอยากเริ่มเติมรักไม่จัดแจง สำหรับคนสื่อแดงบ่เปลี่ยนแปลง ดอกพ่อ น้อย ปีเดือนเปลี่ยนแปลงแต่ใจพี่แดงไม่เคยเปลี่ยนผันทั้งปากและใจนานเท่าใดก็ไม่เปลี่ยนผันยังเป็นพี่ชายที่ใจดีเหมือนเดิมทุกวันพี่แดงวันนั้นกับวันนี้ยังมีใจ เดิม เดิมพี่แดงรักเจ้าอย่างไรแม้เธอเปลี่ยนไปก็ยังไม่หาใครมาเติมยังเฝ้ารอรักจะรอต่อเจ้าเหมือนเดิมพร้อมที่จะเริ่มกลับคืนใหม่ถ้าใจต้องการ หันมาได้พิสูจน์ในใจกันไม่ได้อุ่นหันมาได้พิสูจน์ในใจกันไม่ได้อุ่นหากแม่นคุณน้องหักรักดาวก็เจอเงินในอวยคืนอย่าสึกเงินงอนหัวใจ กลับมาเลยกลับมายึดครองตำแหน่งหัวใจพี่แดงเปิดรอเจ้าทุกเวลาสองมือของพี่ยังยินดีไปเช็ดน้ำตาน้องอย่ากังวลเลยนะผ่านมาถือว่าเป็นทานผู้ชายใจดำเขาทำให้เธอสิ้นแสงพี่คนชื่อแดงคอยฟังข่าวด้วยความสงสารเมื่อความช้ำเกิดอย่าเตลิดไปเลยน้องคลานอ้อมแขนอบอุ่นวันนั้นกับวันนี้ยินดีรับ นางเขาพาห่างกะบ่เป็นอย่างบ่สังเจ้าจักหน่อยเขาพามังกะบ่เป็นอย่างบ่สังเจ้าจักหน่อยเอิ้นเสียงคอยให้ของเจ้าในคำบอกที่หักแพงปีเดือนเปลี่ยนแปลงก็ชื่อแดงไม่เคยเปลี่ยนใจเสียงลำของอายจะบรรยายด้วยคำปลอบโยนไม่เคยย่ำยีใจพี่นี้มีแต่รู้ตนรักเจ้ายังเท่ากองบนยังเป็นคนชื่อแดงใจเดิม มาเติมกำลังใจเด้อเจ้า มาเติมกำลังใจเด้อเจ้าหากคนเข้าจะสั่งเจ้าคือว่าพี่อาสาจะเป็นผาเช็ดแก้มเติมเติมแต่สิ่งดีทุกเขามีแต่น้ำตามาให้แต่พี่ชายชื่อแดงคนนี้จะรับคน คนดีด้วยรอยยิ้ม
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสาเลือสาเลืมลืมล้างหน้าสีฟัน รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบัน รักแต่เธอคนเดียวผูกมัดเกลียวสัมพันธ์ทุกคืนวันเฝ้าแอบมองหลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้องไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้งเดินไหว หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนหลับดีสอดแจงจังปางเดือนนี้ต่างมันเป็นฝันหายแล้วฝันลายบ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดี๋ยวหักเดี๋ยวสั่งมันเป็นหยังสั่งฝันเอาหายหรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุมบันทงฝันว่าลงเขาหลายแท้แท้จริงบ่จังบ่เทียงน้องมีเพียงคนคอยคอยคู่ขันบ่เอ็นดูคงตายแน่ คงตายแน่
ผีเสื้อจังไหนมาตัวใหญ่แท้
มันบ่แมนผีเสื้อ
ไอ้กาดำ
ฮะ
อันนี้แมงกะเบือ
แม่แม่งกระเบื้อประเทศนอกบ่
จ้า
ไอ้กาดำ
มาจากไหนรุ่นนี้
ก่อนแล้วสัญญาสิต้องมาแต่งเด้อ
สัญญาแล้วเนาะ
น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟังลำเดือนคล้อยต่ำกลับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่ก็เปรียเปรียแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจากน้อยคืนนี้
กอดได้บ่
ขอไงวางใจพี่เลยเสียฟรีโดนพี่กอด เต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่สายสอนใจก็อย่าลงสายสายจนหมายมือแต่งงานกอดเมื่อนั้นมือไม่บ่มาหาส่วนของมีราคาแล้วเพิ่นป่าบ่มาไกล โอ้ว่าใจพี่เออ หัวใจลืมง่ายจริงหนอ กอดแล้วให้รอให้รอไม่มาขอแต่ง
ไปยุไปยุ
เนื้อเนียนน้องนาทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้ก็ฟรีแล้วลืมคำว่าแต่งนี่แสดงว่าจะแกล้งทำลายเสียฟรีใด งมง่ายกับพี่เสืออีหลีจังใด จังใดยอมอายสู่แนวกอดน้องแล้วจังแม่นเพิ่นทำเฉยสั่งผมเป็นเลยเลยป่านบ่เคยทะนออาย ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้พาย ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้พายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอม
อีหลีเตี่ย
ง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มาใหญ่เด้เสียปรีจอยของเพลงลำคาขึ้นในดาวจำป่า จำป่าน้ำตาย่อยบ่เศร้า คิดหัวเจ้าผู้เคยป้อนเมื่อไปก่อนเราลืมนอชาย สร้างเหตุเป็น แทนออายเออ
หาไอเดอร์เท่าไอจะไปขอ ย่านจะสุดดำเนาะ
สุดใหม่ ไหลพี่ก็ได้ชม อันเรือนผมพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มาใหญ่เด้เสียไปจอยของเพลงลำคาขึ้นได้แล้วจำฟ้า จำฟ้าน้ำตาย่อยบ่เศร้าคิดหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายก่อนละลืมนอชาย สร้างเหตุเป็น แทนออายเออเออเออ
บอกแล้วอย่าใส่เกือบตอกแตก มันสูงกว่าไอ
อายคือบ่ใส่เกือบตอกแตกมานำ
มันใส่บ่ได้
พี่น้องเอ้ย กาดำเท้าแสนดีใจส้มซืน ด่วนพลั่นไปหาเจ้าย่ายเถ่าผู้อยู่สวน หันมาฟังทั้งย่ายเถ่า